สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้พบกับรายการส่องโปร อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราวของการเตรียมตัว ใช้โค้ดส่วนลดในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นแคมเปญใหญ่ของเดือนนะครับ เรามาพูดพูดถึงในส่วนของ Shopee นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วจะพบกับหน้านี้เลยครับ เตรียมตัวช้อปก่อนใครวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เวลาเที่ยงคืนถึงตีสองนะครับ ซึ่งเป็นเวลาดีมากนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการใช้โค้ดด้วยกัน แล้วก็วิธีที่ให้เราเนี่ยเตรียมตัวซื้อของนะครับช้อปปิ้งกันในวันนั้นนะครับ มีอยู่สี่วิธีมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ง่ายๆเลยครับ อันดับแรกนะครับ เก็บโค้ด Shopee Mall นะครับก็จะมีโค้ดใหญ่นะครับอยู่ สอง โค้ดด้วยกันนะครับที่โฟกัสกันในเดือนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโค้ดส่วนลด สองพันห้าร้อย บาทครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็โค้ดที่สองนั้นก็เป็นส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ซื้อสินค้าจากร้าน Shopee Mall นะครับ สเต็ปแรกครับ เก็บโค้ด Shopee Mall สเต็ปที่สองนั้น เก็บโค้ดร้านค้าครับ อ่า จะมีโค้ดร้านค้านะครับ เป็นโค้ดแบรนด์นะครับ เขาเรียก brand voucher นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อสินค้าจากร้านไหนนะครับ เราก็ดูเลยครับว่าร้านค้าที่เราต้องการจะซื้อนั้นมีโค้ดหรือเปล่านะครับให้เราเก็บเลยนะครับ เป็นโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็มีขั้นต่ำนะครับ อย่าลืมไปอ่านรายละเอียดและเงื่อนไขนะครับผม อยากจะซื้อโทรศัพท์นะครับ ก็มีโค้ด ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกไว้นะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Realme Oppo ครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ซื้อทีวีก็มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทั้งนี้จะมีขั้นต่ำนะครับผม อ่าหรือจะเป็น Autobot ครับ รองเท้าก็มีครับนะ อ่า พอถึงโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วไปแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีโค้ดรับเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ อ่า เป็นคอยนะครับ ที่เราเอามาใช้แทนเงินสดได้ใน อ่า แอปนะครับ พอเราเก็บสองโค้ดไปแล้วครับ สเต็ปที่สามครับก็ให้เรากดสินค้าใส่ตะกร้ารอเลยครับ ตรงนี้เวลาเราจะซื้อสินค้า ชิ้นไหนนะครับ เราก็กดใส่รถเข็นนะครับ แล้ว สเต็ปที่สี่ก็ ช็อปสินค้าถูกใจเพิ่มเติมครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้ซื้อแค่ชิ้นเดียวนะครับ ก็มีในหน้านี้เนี่ยเขาก็มีสินค้าที่แนะนำเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดของอิเล็กทรอนิกส์ครับ โทรศัพท์มือถือนะครับเนี่ย เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ นาฬิกาก็มีนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับ ความสวยความงามครับ นะ แล้วก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ หม้อทอดไร้น้ำมันตู้เย็น ตรงนี้ บอกเลยว่าเขาลดราคาด้วยนะครับ นะ เห็นตัวหนังสือแดงๆนะครับ อ่า ไม่ใช่ตัวหนังสือ เห็นตรงที่เขาเป็นพื้นหลังแดงๆเนี่ยนะ จากราคาปกติเท่านี้ลดเหลือเท่านี้นะครับ ก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราเนี่ย ถ้าเราชอบนะครับ เราสามารถกด ใส่รถเข็นไปได้เลยนะครับ รองเท้าก็มีนะครับนะ ในหมวดของมัมคิดนะครับ ก็มีครับนะเดี๋ยวจะเป็นนมเป็นผ้าอ้อมนะครับ ลดห้าอะไรเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off top deal ก็มีนะครับเนี่ย ตรงนี้เนี่ย คือเป็นช่วงเวลาที่ น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าจะลดที่สุดแล้วนะครับ คือวันที่ สิบเอ็ด เนี่ย เที่ยงคืนนะครับ เก็บโค้ดร้านไปแล้ว เก็บโค้ด Shopee ลดทั้งแอปไปแล้วนะครับ ให้รีบ เลยนะครับ ถ้าเราเก็บใส่รถเข็นก่อนนะครับ ก็ จะทำให้เราเนี่ยสะดวกในการชำระ เงินนะครับ เพราะว่าพอถึงเวลาแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเลือกสินค้าอีกนะครับ ครับผมก็ อี พี นี้ก็ มาบอกกล่าวเล่าเรื่องกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่างไรแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ให้ ด้วยนะครับ กดแชร์คลิปนี้ครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ เดี๋ยว จะทำ อี พี ใหม่ๆมาเรื่อยๆครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับช้อปปิ้งออนไลน์ครับ